ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง พระรามสอง บางขุนเทียน เป็นช่วงที่โรงเรียนกำลังมีกิจกรรมกีฬาสี ในช่วงเย็นของวันหนึ่ง มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อว่าอิง นักเรียนระดับชั้นม ห้า ที่เพิ่งซ้อมเชียร์ลีดเดอร์เสร็จ ช่วงนั้นเป็นเวลาเกือบเกือบหกโมงเย็น ในระหว่างที่กำลังเก็บของอยู่นั้น อิงก็ได้หันไปมองที่ตึกข้างๆ เห็นหน้าต่างห้องเรียนห้องหนึ่งได้เปิดทิ้งเอาไว้หนึ่งบาน ด้วยความสงสัยเลยเพ่งสายตามองเข้าไปตรงบานหน้าต่างที่เปิดเอาไว้ ก็เห็นว่ามีเด็กนักเรียนหญิงระดับชั้นม.ต้นคนหนึ่ง ยืนหลบมองอิงจากตรงหน้าต่าง และด้วยความที่อิงเห็นว่าทำไมรุ่นน้องยังไม่กลับบ้าน จึงตะโกนถามไปว่า
ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำไมถึงยังไม่กลับบ้าน
แต่นั่นก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา เด็กผู้หญิงตรงหน้าต่างไม่พูดไม่จาอะไร แต่กลับทำท่าทางกวักมือเรียกอิงให้ไปหาบนอาคารเรียน เหตุนั้นด้วยความสงสัยว่ารุ่นน้องทำอะไร จึงเดินขึ้นไปหาบนตึก โนเนมให้เสียงภาษาไทย การกลั่นแกล้งเป็นรูปแบบหนึ่งของความรุนแรงในสถานศึกษา และเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกฝังเด็กๆในเรื่องความรุนแรง นักเรียนที่ถูกรังแกมักจะเครียด ซึมเศร้า มีปัญหาการเข้าสังคมจนโต หากถูกกดดันรุนแรงหรือเรื้อรังจะนำไปสู่การทำร้ายคนอื่นเพื่อแก้แค้น หรือทำร้ายตนเองจนอาจจะรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ว่าได้พออิงไปถึงที่หน้าต่างห้องก็เห็นว่าประตูห้องนั้นมันปิดอยู่อย่างสนิท อิงก็คิดว่าเด็กนักเรียนคนนี้อาจจะโดนใครแกล้ง จึงรีบเปิดประตูเพื่อให้เด็กผู้หญิงคนนั้นได้ออกมา แต่พอเปิดประตูออกมานั้น ภาพที่อิงเห็นอยู่ตรงหน้าคือเด็กนักเรียนหญิงในสภาพชุดนักเรียนเก่าๆ โทรมๆและรูปร่างหน้าตาผอมแห้ง ผิวกายและเนื้อตัวหน้าตาเป็นสีม่วงเขียว ดวงตาเปิดกว้าง อ้าปากค้าง แบบคนที่ขาดอากาศหายใจ ยืนอยู่ตรงขอบหน้าต่าง พร้อมกับเอาหัวโขกตรงขอบหน้าต่างไปด้วย จากนั้นร่างผีเด็กนักเรียนผู้หญิงคนนั้นก็หันมา และส่งเสียงร้องออกมาพร้อมกับกระโดดใส่อิง
ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูที
และในเวลาเดียวกันนั้นก็มีครูฝึกสอนที่กำลังเดินทางกลับหอพักได้เดินผ่านไปตรงตึกที่อิงอยู่พอดี จึงได้ยินเสียงกรีดร้องของอิง เฮ้ย จานอาม ได้ยินเสียงผีปะวะ
ผีบ้านเองสิไอเอ
แต่ กูได้ยินเสียงมาจากบนตึกนะมึง
เสียงมาจากอาคารสี่ เย็นป่านนี้ยังมีนักเรียนอยู่อีกเหรอ
ไปดูหน่อยเหอะร้องดังขนาดนั้นสงสัยได้เจอของดีซะละมั้ง
หลังจากจบการสนทนาทั้งสี่ก็พากันขึ้นไปบนอาคารเรียนจนไปเห็นอิงที่กำลังนั่งตัวงออยู่กับพื้นด้วยอาการหวาดกลัว จากนั้นแร็กครูฝึกสอนวาดรูปก็ได้เข้าไปพยุงตัวอิงขึ้นมาแต่อิงกลับมีอาการกลัวสุดขีดเมื่อแร็กเดินเข้าไปจับตัวอิงที่กำลังสติแตกอยู่ก็ยกมือขึ้นชี้นิ้วไปที่ห้องเรียนห้องหนึ่งแล้วบอกว่า มีผีเด็กนักเรียนอยู่ในห้องเรียนนี้ นักศึกษาทั้งสี่ที่ได้ยินดังนั้นจึงไปดูตรงห้องที่อิงชี้ไป แต่ห้องนั้นไม่ได้เปิดประตูไว้แต่อย่างใดประตูห้องนั้นปิดและมีกุญแจล็อกไว้อย่างดีจากนั้นอามจึงพูดขึ้นมาว่า
เอาเถอะฟ้าจะมืดอยู่ละรีบออกไปจากอาคารเรียนกันก่อนดีกว่า ยามที่ดูแลอาคารจะมาปิดตึกขังเราไว้ซะก่อน
หลังจากนั้นนักศึกษาฝึกสอนทั้งสี่ก็พาอิงไปส่งขึ้นรถโดยสารและแยกย้ายกันกลับหอพัก แต่ในระหว่างที่นักศึกษาฝึกสอนทั้งสี่คนเดินกลับหอพัก อามได้สังเกตเห็นวิทย์ทำหน้าเหมือนมีอะไรบางอย่างเก็บไว้ในใจ แต่ก็ไม่ได้ทักถามอะไร จนกระทั่งกลับมาถึงหอพัก เอกับแร็ก ที่เห็นสีหน้าอาการของวิทย์ดูขรึมขรึมจึงเอ่ยถามวิทย์ไปว่า เอ็งเป็นอะไรอ่ะ ทำไมทำหน้าตึงๆเครียดๆขนาดนั้นน่ะฮะ วิทย์ที่ได้ยินคำถามนั้น จึงยอมเอ่ยปากบอกออกมาว่า
จริงๆแล้วผีเด็กนักเรียนที่อาคารสี่ของโรงเรียน กูเคยได้ยินจากปากต่อปาก จากทั้งศิษย์เก่าที่จบไปแล้ว และครูเก่าแก่ในโรงเรียน บอกกันมาว่า ผีเด็กที่เห็นในห้องนั้นในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อข้าว เป็นเด็กที่เงียบๆไม่ค่อยคุยกับใคร และเป็นเด็กที่ค่อนข้างเรียนดี แต่มักจะโดนเพื่อนผู้หญิงแกล้งเป็นประจำ และในช่วงวันหนึ่งที่เป็นช่วงกีฬาสีเหมือนกัน ข้าวได้ถูกเพื่อนแกล้ง ขังไว้ในห้องเรียน เวลาผ่านไปจนถึงเวลากลับบ้าน กลุ่มเพื่อนที่แกล้งขังข้าวไว้ ในห้องเรียนกลับลืมกันหมดว่าขังข้าวไว้ในห้องเรียน ช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังกลับบ้านข้าวก็ได้เปิดหน้าต่างออกมา เรียกให้คนที่อยู่ข้างล่างอาคารมาเปิดห้องให้ตน แต่กลับไม่มีใครได้ยินเสียงข้าวเลย เนื่องจากอาคารเรียนนั้นสูงสี่ชั้น และข้าวเป็นเด็กที่เสียงเบา และด้วยความวิตกกังวลจึงทำให้ข้าวที่เป็นโรคหัวใจนั้น ได้เกิดอาการกำเริบจนถึงขั้นหัวใจวายเพราะโดนขังอยู่ในห้องเรียนอย่างนั้นทั้งคืน จนมีคนมาพบศพข้าวตรงหน้าต่างในห้องเรียน
จากเหตุการณ์นี้จึงเป็นเหตุที่ว่าหากนักเรียนคนใดเห็นหน้าต่างบนอาคารเรียนของตึกสี่ชั้นสี่เปิดไว้หนึ่งบานถ้าหากใครมองเข้าไปจะเห็นข้าวยืนกวักมือเรียกให้ขึ้นไปเปิดห้องให้ถ้าใครมองเห็นแล้วไม่สนใจก็จะเห็นข้าวยืนกวักมือเรียกตามไปให้เห็นทุกที่ หรือไม่ ก็จะเห็นวิญญาณของข้าวตามแอบมองบริเวณหน้าต่างจนกว่าคนคนนั้นจะไปเปิดประตูห้องเรียนให้หรือไม่ก็ต้องเข้าไปปิดหน้าต่างในห้องนั้นด้วยการเดินถอยหลังไปปิดหน้าต่างโดยห้ามหันหลังไปมอง ก็แล้วแต่กรณีของเด็กนักเรียนในโรงเรียนที่ได้พบเจอนักเรียนที่จะพบเจอส่วนมากจะเป็นนักเรียนหญิงที่เป็นหัวโจกแกล้งเพื่อนนั่นเอง